ทุกท่านที่มาในงานทุกท่านที่มาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนมาจากแดนไกลทุกคนมาจากแดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีอบออกอาลีไม่ตีต่อกันอบออกอาลีไม่ตีต่อกัน ขอเสียงคนมักมวนแนว ทุกคนมางานวันนี้ทุกคนมางานวันนี้ขอให้สุขีเด้อให้มวนเซนมวนเซนงานของเฮาสิสำเร็จราบรื่นของเฮาสิสำเร็จราบรื่นไปไปไปอย่างสบายนั้นนางนางนวลนวล นางนานวลนวล สู้นาแฟนเก่าสู้นาแฟนเก่าไปหลงมัวเมาผู้ใดแต่มันนั้นบ่เสมาทาง มาทางเพีย เอาหลานนอบางพ่อนักเอาหลานพ่อนายเอาเด้อพ่ออธิบายก่อนหลังเลยก่อนหลังอยู่ฟังมันเงินเดินไปนะไปหาก่อนมาต่อเดินไปนะไปหาก่อนมาต่อเอาละเนาะสำนี่ลงนี่ลงก่อนสีนานมอนแคนส่งไปก่อน เนี่ยมันรถประธานสภา
ท่านพ่อเมืองของเราครับส่งกำลังใจทั้งหน้าเวทีครับขอเสียงปรบมือครับ
ค่ะ ด้วยความยินดีมากกับท่านผู้ว่าฟังออกอยากซอยต่อค่ะขอบคุณมาก
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตสอยจากสอยด้วยครับ สอยสอย ผัวไปไต้หวัน มีแต่ฝันว่าได้สี่ บาทเมียอยู่ทั้งพี่ มีแต่สี่บ่ได้ฝันจ้าเถื่ออันนี้ก็สอย
แสดงว่าท่านผู้ว่าเข้าใจนี่อยู่ยังไม่ได้หลายเดือนนะคะ เข้าใจศาสตร์ศิลป์เมืองขอนแก่นนี่คือคนเมืองขอนแก่นเนาะหนึ่งฟังล่ำลูกออกมาป้อนแล้วก็ซอยน้ำนี่คือคนขอนแก่นค่ะและคนภาคอีสาน ยังเหลืออยู่บ่ ยังเหลืออยู่ คนนี้คัดกอมูไข่เบื้องหน้าแล้ว
ครับ งานนี้เป็นงานวัฒนธรรม จะสอยไปทั่วไปที่หลาย อยากอายนะครับเขาต้องสอยแบบธรรมะธรรมโมตัว ต้องเป็นวัฒนธรรมเนี่ย ถอยต้องวางที่ อัตหิอัตโนนาโถ หนีหนอเป็นที่พึ่งของคนเสียบ
โอ้ยจะแม่นวัฒนธรรมโอ้ยอยู่ในสูตรพระไตรปิฎกไหนเนาะ
วัฒนธรรมใหญ่กว่าหมู่เลยวัฒน
อยู่ในสูตรพระไตรปิฎกเล่มใดเนี่ยจะไปให้เด็กหน่อยนักเรียนเรียนเด้อนี่ให้แตะผู้เฒ่าเรียน ค่ะอันนี้คือวัฒนธรรมประเพณีอีสานบ้านเฮาค่ะ อันมาสอยครบ20จังหวัดใครว่าคือสิคักเบิดเดียว อันนี้คือการสาธิตนิดหน่อยไอ้พวกเฝ้าไปนั่งก็ได้นะกับแป๊บเดียวนี่คือการล่ำก่อนยังไม่ขึ้นโดยโอลานอ โอลานอแล้วก็ล่องด้วยสีนานวลดนตรีบ่มีแต่บามือนี่แถมให้เนาะนี่คือประเภทลำก่อนค่ะก็กราบเรียนท่านผู้ว่ามันจะมาแบบนี้ต้นแบบ เกิดที่ตำบลสาวัตถีจังหวัดขอนแก่นค่ะลำพื้นค่ะต้นแบบหมอลำตัวภาคอีสานตอนนี้แตกแขนงออกมาแต่แม่ลาตีก็ คิดว่ามันเฮ็ดก่อนหมู่ค่ะในลงเล่มวิจัยได้เฮ็ดวิทยานิพนธ์หลายๆเล่มมาแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยก็ให้พี่น้องฟังเบิงแล้วก็ศึกษาเบิงว่ามันเกิดอยู่หม่องใดแต่ส่วนท่านผู้ว่าได้รับ คำข้อมูลมาก็ด้วยความยินดีค่ะเราจะได้รู้ว่าหมอลำซิ่งเกิดอยู่ไสบ้างเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปคือประเภทหมอลำซิ่งอย่างเดียวกับมวนซืนโฮแซวในแนวหมอลำซิ่งกันอาจารย์หมอแคน เราฟังเสียงเคน หลังจน เสียงลั่นปนออกมา ปอง คนฟังเตรียมนอทาพร สาวอ่อน แบบอีสาน พี่น้องภาคอีสานเฮาเอ๋ย เสียงลำแคนคือมรดกผู้บ้านสืบสานต่อกันยาวนาน เป็นภูมิปัญญาคนอีสาน สร้างตำนาน มาโดนแล้ว เอามอบให้พี่น้อง20จังหวัดมวนซืนฮอแซวในแนวหมอลำซิ่งค่ะเนาะอาจารย์หมอแก้น แต่การชิเนียนนำลงทางย้อน เอาผู้ใดป้อนผู้ใดข่าวผู้ใดซืน ผู้นั้นเสียอายุยืน ผู้ใดฟังลำแล้วก็ฟ้อนแสดงว่าผู้นั้น มีหนีมีศีลบ่กล้าฟ้อนนั่นลูก หมอลำก่อนสะอื้นสอนเสียงแคน นั่นต่อยและเต้ ลายสุดแสดงเสียงแคนก่อนลำใจลองลำยาวเสียงแคนแล้วก็บ่ห้างเจ้านำเสียงแคนเจอเจอจังจัง ตั้งจังเสียงแคนอ่อนอ้อยจังมาจอลูกไปหน้าน้อยลูกกูลูกกูให้โยโยหย่อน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 พโยโยหย่อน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 แล้วลงฟอนใส่ เอาครูไผ่ครูมั่นเด้อ อย่าหลงกันเด้อ กันหลงกันสิบอกสาวหมอลำขอไปเอาเด้อ เอาขอเสียงผู้ที่ถือลอตเตอรี่แล้ววันที่ 1งวดสิมา